อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการตีบอสแบบง่ายๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เวลาตีบอสเนี่ยจะตียังไงใช่ไหมอันดับแรกเราต้องรู้ตำแหน่งก่อนนะว่าบอสอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโลบักนะ ผมเรียกอย่างนี้กันละกัน ก็คือเป็นบอสหนามนะครับที่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าบางทีเนี่ยคือ คือเลเวลแรกๆของเราเนี่ยเราไม่สามารถสู้กับบอสได้ไงยังไงก็ต้องมีเพื่อนช่วยนะครับ จะหาปาร์ตี้ก็ไม่ได้มันได้แต่โซโล่เดี่ยวใช่ไหมต้องอาศัยแบบเออไปแจมเขาอะไรแบบนี้เนอะถึงจะสู้ได้ วิธีแก้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คืออันดับแรกเลยนะเนี่ยเรารู้ตำแหน่งกันเนอะบอสอย่างโลบักมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันดับถัดมานี่นะครับที่มุมบนซ้ายจะมีช่อง หนึ่งสองหนึ่ง นะเราคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเอ่อเรียกว่า Channel ได้นะ ก็คือเราเลือกเซิร์ฟเวอร์เนอะอย่างของผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Valhalla มันก็จะมี Channel หรือก็คือ Line นะครับ ไปตั้งแต่ หนึ่ง ยันหลักร้อยกันเลยนะ วิธีเปลี่ยนเราก็แค่นี่เลยเนี่ยกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขไปตรงๆเลยอ่าได้แค่ สาม หลักนะ แล้วก็กดตกลง แต่เรายังไม่กดตกลงนะครับ เราไปที่นี่ก่อนช่องแชทนะครับ ในหมวดของโลก เนี่ยเราลองหาพวกประมาณนี้ อย่างเช่นนี่นะครับ Frostbot Channel สามสิบหก อันนี้คือเขาถามว่ามีใครอยากมาช่วยสู้กับบอสที่ชื่อ Frostbot Channel สามสิบหก ไหมอ่า นี่อันนี้มีคนถามว่าใครมีสู้กับโลบักหรือเปล่านะครับ คือเราเนี่ยอยากสู้กับโลบักไง อ่า นี่โลบัก Channel ยี่สิบสี่ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตายยังเนี่ยโลบัก is dead นี่ไง come join Channel ยี่สิบสี่ โอเค เราได้ช่องแล้ว เราก็นี่เลย มาที่ Channel ไปช่อง ยี่สิบสี่ ไปโลด ที่ผมบอกอย่าเพิ่งย้าย Channel นะครับ เพราะว่าเราย้าย Channel ครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วมันมี cooldown รอด้วยนะครับ น่าจะครึ่งชั่วโมงเลย ดังนั้นเนี่ย การจะย้ายทีคือต้องขอให้แน่ใจก่อนว่าเราย้ายถูกช่องนะ อ่า นี่มาแล้ว นี่ Channel ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ไง มีเขากำลังบวกกันอยู่เลยนะ นี่เลย แค่นี้เลยนะครับ วิธี
一歩も引かない。
เราก็ไปแจมกับเขาได้ ไม่เป็นไรเขาไม่กัด <laughs> นี่ เวลาเราสู้เนี่ยเนี่ย บางทีเราอาจจะใช้พวกอาวุธประเภทฮิวก็ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราเจอบอสอย่างเงี้ย คือเป็นตี้บางทีเราก็ถือจับอะ ดังนั้นคือมันจะต้องมีคนช่วยฮิวสักนิดนึงโดยใช้อาวุธฮิวอะไรแบบนี้
邪魔者を排除する。
อ่า
粉骨砕身。
お安いご用よ。
วิธีการสู้เนี่ยก็คือเราใช้อาวุธสามประเภทนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจัดอาวุธแบบไหนนะ อย่างอันนี้ผมเพิ่งผมเองก็ยังเพิ่งเล่นใหม่ก็ยังจัดไม่ค่อยถูก ก็เลยเอาแบบนี้แหละ จัดไปพองาม เอาเล่นเอามันก่อน
灼熱の信念。
ถ้าเราตายก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตายแล้วเกิดใหม่ได้ จากที่ผมลองดูตายแล้วเนี่ย ถ้า Robux มันไปเกิดแถวนั้นตรงเสา ตอนนั้นไม่ต้องห่วง ตายกี่ครั้งก็ได้
はあ、撃退。
อ่า นี่ตายแล้ว เรียบร้อย เนี่ย พอบอสตายนะ นี่เลยมาที่กล่องนะครับ ก็คือมา loot item จากบอส อ่า ถ้าเรามีของตรงนี้นะ มุมบนขวาเนี่ย ก็เอาไปใช้ถอดรหัสกับกล่องก็ได้ ก็จะได้ของมา แต่ถ้าไม่มีก็เอานี่เลยบังคับถอดรหัส ก็อาจจะได้ของที่โอกาส drop ของ rare จะน้อยหน่อย
どうしてこれが出てくるの？
นี่แต้มสนับสนุนแกนน้ำแข็ง <laughs> จบหมดแล้ว ไม่มีชิป มันก็จะโอกาส drop ยากหน่อยนะครับ อ่าเนี่ย พอเราสู้หมดแล้วเนอะ มาที่ช่องเห็นไหม มันมี cooldown ครึ่งชั่วโมงเนี่ย พอครบครึ่งชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็เนี่ยทำแบบเนี้ยมาดูว่าเออมีบอสตัวไหนที่มีคนขอความช่วยเหลือไหม Robux Channel ยี่สิบเก้า เกิดแล้วอะไรแบบนี้ จี จี Good Game อะไรแบบนี้ นี่ Channel หนึ่งสองหก Apophis อะไรแบบนี้ วนเป็น loop ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับ ว่าควรจะไปสู้กับบอสยังไงที่ให้มีคนนะครับ เป็นการแนะนำคร่าวๆ โอเค ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เดี๋ยวก็กดไลค์ขอบคุณครับ